สวัสดีค่ะ FC ที่รักทั้ง 4 ภาค FC ในประเทศและ FC ต่างแดนที่รักทุกๆท่านค่ะ วันนี้ช่องนิดวีแฟมิลี่จะมานำเสนอเมนูแกงลูกชิ้นหมูสับค่ะ ส่วนประกอบในการทำเมนูนี้มีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ ในจานนี้คือส่วนผสมของเครื่องแกงเผ็ดค่ะ ก็จะมีกระเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ ข่า ขมิ้นค่ะ ผิวมะกรูดค่ะ ตะไคร้ พริกขี้หนู เขียวแดงจินดาค่ะ และพริกขี้หนูกะเหรี่ยงค่ะ เดี๋ยวแอดวิฟก็จะนำส่วนผสมของเครื่องแกงทั้งหมดนี้ไปตำให้ละเอียด พอละเอียดแล้วก็จะนำมาผสมกับพริกแกงสำเร็จค่ะ และให้เติมกะปิลงไปในพริกแกงครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกแกงเผ็ดก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือส่วนประกอบทั้งหมดที่จะใช้ในการทำเมนูแกงลูกชิ้นหมูสับค่ะ หมูเนื้อจะใช้เนื้อสันคอค่ะ และลูกชิ้นหมูค่ะ แล้วก็หน่อไม้ไผ่หวานต้มสุกแล้วค่ะ พริกแกงเผ็ดสำเร็จนำมาเพิ่มพริก เพิ่มสมุนไพร เพิ่มกะปิ เพื่อให้มีรสเผ็ดและมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนมะเขือที่ใช้ แอนนี้จะใช้มะเขือคืนค่ะ นานๆจะมีแม่ค้าออกมาขายสักครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มะเขือพวงค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงเหลืองค่ะ และใบมะกรูดค่ะ สุดท้ายคือใบกะเพราค่ะ นำพริกและผักทุกอย่างไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ หมูเนื้อสันคอเมื่อล้างสะอาดแล้วนำมาสับหยาบๆค่ะ ส่วนลูกชิ้นหมูนำมาหั่นเป็นแว่น ลูกหนึ่งจะหั่นได้3ชิ้นค่ะ มะเขือคืนนำมาผ่าครึ่งเอาเม็ดออกแช่ในน้ำเกลือค่ะ ถ้าไม่เอาเม็ดออกจะทำให้ขื่นมากเกินไปค่ะ หน่อไม้ไผ่หวานต้มสุกแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ มะเขือพวงล้างสะอาดแล้วนำมาเด็ดเป็นเม็ดๆค่ะ พริกชี้ฟ้าล้างสะอาดแล้วนำมาหั่นเฉียงไว้ค่ะ ใบมะกรูดเอาแกนกลางออกแล้วนำมาฉีกครึ่งค่ะ ใบกะเพราล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาเด็ดเตรียมไว้ค่ะ ส่วนพริกแกงสำเร็จนำมาเพิ่มพริก เพิ่มเครื่องสมุนไพรและเพิ่มกะปิ เพื่อให้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ เครื่องปรุงจะใช้คนอร์2ก้อน น้ำตาลปี๊บ และน้ำปลาเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว เราจะมาเริ่มทำเมนูแกงเผ็ดลูกชิ้นหมูสับกันเลยค่ะ นำกระทะตั้งเตา เปิดไฟอ่อนๆ ใส่น้ำมันพืชสำหรับผัดลงไป 5 ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อน นำพริกแกงเผ็ดใส่ลงไปค่ะ ผัดพริกแกงสักพักหนึ่งเพื่อให้พริกแกงมีกลิ่นหอมมากๆก่อนค่ะ สีของพริกแกงจะออกเหลืองนิดๆนะคะ เพราะว่าใส่ขมิ้นลงไปเพื่อให้สีสันของพริกแกงน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ พริกแกงเผ็ดก็หอมดีแล้ว นำหมูเนื้อสับใส่ลงไปเลยค่ะ เนื้อหมูก็เกือบสุกได้ที่แล้วค่ะ นำลูกชิ้นใส่ลงไปได้เลยค่ะ ผัดต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ผัดสุกได้ที่แล้วนะคะ ให้นำน้ำเปล่าใส่ลงไปให้ท่วมลูกชิ้นกับเนื้อหมูค่ะ คนไปมาสักนิดหนึ่ง แล้วตั้งทิ้งไว้ให้เดือดค่ะ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วค่ะ นำมะเขือขื่นใส่ลงไปค่ะ แล้วให้คนมะเขือขื่นกระจายไปให้ทั่วๆกระทะค่ะ ขั้นตอนนี้จะมาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยค่ะ โดยใส่คนอหมูลงไป2ก้อนค่ะ ใส่ก้อนคนอเสร็จแล้ว คนก้อนคนอให้กระจายสักนิดหนึ่งค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วคนสักนิดหนึ่งค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนไปคนมาให้น้ำตาลปี๊บกระจายไปทั่วๆกระทะค่ะ พอน้ำแกงเดือดให้ใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ตามด้วยหน่อไม้สดค่ะ และคนให้มะเขือพวงกับหน่อไม้กระจายไปทั่วๆค่ะ ตั้งทิ้งไว้รอให้น้ำแกงเดือดค่ะ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วค่ะ จะนำใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าซอย และใบกะเพราใส่ลงไปค่ะ คนไปคนมาให้ผักกระจายไปทั่วๆกระทะสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ FC ค่ะ แกงลูกชิ้นหมูสับค่ะ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาค่ะมาทานข้าวกันค่ะ กับแกงเผ็ดลูกชิ้นหมูสับค่ะ ทานคู่กับไข่เค็มหรือปลาเค็มทอด และยอดกระถิน และผักชี อร่อยสุดๆเลยค่ะ ท้ายคลิปนี้มีข่าวดีและมีของดีมาฝาก FC ที่รักทุกท่านค่ะ ดูให้จบคลิปนะคะเพื่อนๆ FC ค่ะ
วุ้นในตาเสื่อม ตาแห้ง เคืองตาแพ้แสงทานได้ไหม ทุกคนค่ะถ้ามีอาการแบบนี้นะ ไม่อยากให้ปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีอาการตาแห้งนะ ต้อลมนะ ต้อเนื้อนะ สังเกตง่ายๆนะคะ ว่าเอ๊ะเราเริ่มมีอาการพวกนี้แล้วหรือยังนะคะ แสบตาบางทีน้ำตาไหลนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยตาแดง ตาแห้งก็มีนะทุกคน แต่ตาแห้ง เอ๊ะแล้วทำไมมันคันตายิบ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 นะทุกคน ให้สังเกตตัวเองนะ พวกนี้ค่ะมันเป็นอาการเริ่มต้นแล้วนะของอาการของพวกโรคต้อเนื้อหรือว่าต้อลมนะคะ ให้สังเกตอาการถ้าเกิดว่ามันมีอาการพวกนี้แล้วนะ อย่าปล่อยละทิ้งนะทุกคน แนะนำนะให้ทานตัว Saffron E เนี่ยค่ะ แค่วันละ 1 เม็ดทุกวันก่อนอาหารเช้านะ เพื่อบำรุงแล้วก็ป้องกันที่จะเป็นลุกล้ำนะ อาการนะจะไปเป็นต้อเนื้อหรือว่าต้อลมได้นะทุกคน อันนี้อุทานเป็นประจำเลย อุทานเป็นประจำทานเองด้วย ตัวนี้อูทานเองนะคะ ทานแค่วันละ 1 เม็ดก่อนออกจากบ้านนะทุกคน คือก่อนออกจากบ้านเนี่ยหรือว่าก่อนจะทานอาหารเช้าเนี่ยสามารถทานได้เลยนะ 1 เม็ดนะคะ
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you.
FC ที่รักทุกท่าน
You and I were so sweet, so sweet.
คะ ใน ทุกๆครั้ง ที่มีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
Talking till we asleep, asleep.
บายมั่งมี
Every night I fall deep,
อย่าลืมบอก
fall deep in love.
ผู้รับสายว่า
You.
อุดหนุนช่องนิด วีแฟมิลี่ด้วยนะคะ
You and I were so sweet, so sweet.
อุดหนุน ช่องนิดวีแฟมิลี่ได้บุญใหญ่หลวง
Talking till we asleep, asleep.
ค่ะ
Every night I fall deep,
เพราะว่าคุณลูกค้า
fall deep in love.
หรือ FC ได้ช่วย ให้ช่องนิด
You and I were so sweet,
วีแฟมิลี่
so sweet.
มีรายได้มาเลี้ยงชีพ
Talk until we asleep,
มาเป็นค่าแพมเพิร์ส
asleep.
ค่าของใช้สำหรับผู้ป่วยติดเตียงด้วยค่ะ
Every night I fall deep, fall deep. Love.
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิดวีแฟมิลี่ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ